สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนกันนะครับเนาะอยู่กับบีมผู้บ่าวอินดี้ครับผมมื้อนี้ก็สิแปลกๆตานะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่มาค่ำแหน่จักหน่อยครับสิค่ำแล้วครับเบิ่งพระอาทิตย์สิตกแล้วครับเนี่ยโอ้ยเร่งรีบครับพี่น้องมื้อนี้พู้นพระอาทิตย์ก็สิตกทางพู้นฝนก็สิตกพี่น้องพู้นสีฟ้า <laughs> มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาใส่บั้งปลาไหลครับเฮ็ดเองเนาะครับเนาะมีอยู่สามบั้งเนาะครับนี่ครับบั้งปลาไหลเอามานำครับสามบั้งนี่ก็เฮ็ดเองครับผมประดิษฐ์ใหม่ครับผมพี่น้อง
เฮ็ดมันก็แล้ว
เฮ็ดก็แล้วพี่น้องมาใส่เลยครับเนี่ยก็เป็นโครงไก่เนาะครับเนาะผสมกับอิหยังล่ะ
ดินโพน
ดินโพน
กับไข่เป็ดคือเก่าล่ะ
นั่นแหละครับส่วนผสม
อืม
เดี๋ยวก็
ลองเบิ่ง
ขออนุญาตไปใส่เนาะครับเนาะมันสิค่ำก่อนครับผมสิมืดแล้วครับนี่ปุ่นอีเกิ่งพี่น้องเห็นอีเกิ่งบ่ครับโอ้อีเกิ่งสวยสวยพุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่นเห็นว่าในกล่อง
เห็นนั่นเด้
อีเกิ่งพี่น้อง <laughs> ผมก็ขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับผุนละครับผุนสิย่างไปทางผุนละครับผุนเห็นบ่ครับพี่น้องแต่ปลาไหลเป็นตามีอยู่ครับ ผมไปพ้อกันตอนใส่นะครับเนาะบางแรกก็ได้พ้อเพิ่นใส่นะครับเนาะไปครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ฮอดแล้วครับใส่บังแรกครับผม นี่ครับระยะทางย่างมากับพุ่นละครับผมเห็นไหมครับคูสายางลงมาเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับห้วยสิใส่นี่ครับเป็นหม่องสิใส่เนาะพี่น้องเนาะน้ำก็สิเลิกจักหน่อยครับผมเพราะว่าฝนตกแห้งครับผมน้ำห้วยก็สิขึ้นแน่แล้วครับเนาะถ้าแม่นหน้าฝนตกแห้งอีหลีแถวนี้ก็สิเป็นน้ำเบิดเลยครับพี่น้องเป็นน้ำเบิดเลยครับน้ำท่วมเบิดบั้งแรกครับพี่น้องพอเพิ่นใส่เบิ่งเนาะครับเนาะบั้งแรก <coughs> นี่ก็เป็นบั้งปลาไหลเฮ็ดเองครับพี่น้อง อันอันต่อขึ้นมานั่นก็เป็นหม้องอากาศหายใจเนาะพี่น้องเนาะแต่งเองครับผม <laughs> วิธีใส่ก็สิใส่
วิดบ่ล่ะนี่ มันสิวิดบ่
แบบนี้ครับพี่น้อง ใส่หลองเลยเนาะครับเนาะครับพี่น้องสิใส่หลองเลยครับเนาะปกติปกติบั้งปลาไหลเขาเจ้าก็สิเอาดากเงิ้งบ่
แม่นแต่ว่านี่เฮ็ดแบบใหม่บ่ต้องใส่ดากเงิง
เฮ็ดแบบใหม่พี่น้องบ่ใส่ดากเงิ้งครับ
เอาแบบหาบๆเลย
แบบคือจั่งเรือดำน้ำพี่น้อง <laughs> แบบหาบ แต่ว่าเสริมเอาคือจั่งเรือดำน้ำพี่น้อง
แบบหาบๆไปเลย
อืมเห็นเนาะครับเนาะวิธีการใส่ก็ลาบน้ำน้ำไปน้ำข้างห้วยกันไปเลยนะครับเนาะนี่ก็เป็นหม้องหาจาดหายใจครับมันก็สิคันมันเข้ามันก็สิมาตามปล่องพี่น้องขึ้นมาหม้องหายใจเนาะครับอันนั้นก็ตอกไม้ไว้ เพื่อบ่ให้บั้งมันหนีย้านมันนั่นล้มครับพี่น้อง ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม นี่ก็บังแรกแล้วครับเนาะใส่มึงนี่ครับผมก็สีย่างอ้อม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 มาทางนี้ครับแล้วละครับผมบังแรก สิประมาณนี้แหละครับผมใส่ลาบครับ น้ำไปเลยครับผมนี่เล็กสองบังนะครับเนาะ
บ่ต้องยกก้น
ต้องยกก้น
ปกติมันจะได้ยก
อ่ะมาเลยตาผมเลยพี่น้อง
มา
อ่าเดี๋ยวผมถือบังเองพี่น้องสองบัง
ไปย่างต่อครับบาดนี่
เมียอยู่ใส่
เอ้ยมาคำคักมือนี่ เปล่าเนี่ยจักหน่อย
ฝากให้จังหน่อยพี่น้อง มาแปลกๆเลยพี่น้องมือนี่ค้ำเราหูพี่น้องหูฟ้าเหลี่ยมหูเห็นบ่ครับ
ข้าถาทีมงานเยอะ แล้วได้บ่ว่างซ้ำก็เลยได้มา เลยคำปุ่นนกเป็ดห้องครับปุ่นนกเป็ดนกเป็ดนกเป็ด นกเป็ดนั่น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 
เห็นปะ
โอ้ ปุ่นปุ่นครับ เห็น
นกเป็ดน้อย
อ่านกเป็ด
ใส่หนีคือทรงคือคือแต่ว่า
ปุ่นโค้งปุ่นไป ยับอีกจังหน่อย จ่อกันโพด
ผู้นกตัวห้องพี่น้อง
ไป ฮ่า อ่ะมาซาซาได้ผ้าเล่มงามเพิ่นว่า
นี่นี่
นี่ละแถวนี้ละ
มองนี่คือป่ะนี่ นี่ป่ะ
อืมน้ำขึ้นมาแล้วแถวนี้ละหมอ
มองนี่ละ
นี่แล้วโลด
นี่พี่น้องผมก็สีใส่ได้พี่น้องบาง บางผมสีใส่นี่แหละพี่น้องลองนี่ได้เลย
ปากงอนไปทั้งฝุ่นก็ได้
ฮะ
ปากออกไปทั้งฝุ่นก็ได้คน
เนาะพี่น้อง
อืม
ครับนี่นี่นะ
อืมมันซื้อเดินนั่นพอดีปากมัน
เดินหนีพอดีพี่น้อง พี่น้องพอดีครับ
ว่า
โอ้
เอาน้ำเขาบังย่องๆจังหน่อยเด้อ เออมันเขาอยู่ดอกฮะ พอมันได้กิน ยอกยอก ยอกโยก โยกสินี่ เออเริ่มยอก
ยาก ยากพี่น้อง ใส่เข้าไปพี่น้องเนาะ บุ้ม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 
โอเค
โอ้บอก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 ปวดแล้วพี่น้องเบ้
อืมใส่แบบภาพไปเลยเฮาบ่ต้องไปยกดากยกก้นยาก
ย เดี๋ยวพี่น้องมันคือฟูพี่น้องน้ำไม่ได้เต็มว่ะ
น้ำบ่ทันเต็ม
น้ำเต็มกันพี่น้อง
มันลงบ่ล่ะ
มันมาลง
มันซื้อต้มมันดีบ่ฮึ
เดี๋ยว
เห็นไหม มันซื้อนั่นดีบ่วะ
นี่เด้พี่น้องลงแล้ว
นั่นเออ
อ่ะไม่บาน เจียบนี่แหละพี่น้อง
เสียบไกลๆมันนะ เสียบไกลๆมันเออ
ไก่แล้วมาฟาง มาแต่พี่น้องบาน กันมันนั่น <coughs> ลมครับผม มันลมนะพี่น้องเนาะมัดทบมวยได้พี่น้องแก่ไง
เออเดี๋ยวจักหน่อยไปเบิ่งปากจักหน่อยปากมันลงบ่คมปากมันลงมันหอดพื้น
มาพี่น้อง
คมปากมันคมปากลงเอา แหวกแหวกหญ้าจากปากมันจักหน่อย ทั้งไตทั้งหญ้ามันเออหอดพื้นบ่คมลงไปดู คมดู เออ มันสีเจ็บเก็บจักหน่อย มันสีโอเค เห็นไหม ลงบ่ คมหมดบังเลย
ฟังขี้ดินได้บ่วะ
อืมบ่เป็นหยังคมหมดบังโลด นี่ก็คมได้นี่รอนี่ มันค่าหญ้า
มันค้าหญ้าพี่น้องมันบ่ค่อยลงครับ
อืม
ผมหาน้ำมาเต็งไว้ก่อนนะพี่น้อง ผมเอาก้อนขี้หินก้อนขี้ดินมาเต็งก่อนพี่น้อง
ว่าปากมันปากมันบ่
ปากมันเยอะครับ
มันปากมันบ่ลงพื้นมัน เข้ายากเลย ต้องให้ปากมันลงพื้น
พี่น้องผมได้แล้วพี่น้อง เต็งไว้ครับผม
อยู่บ่ล่ะ
อยู่ มันเปื่อยเป็นขี้ดินขี้ตมเต็งไปเลยพี่น้อง คำเฮี้ยงเลยพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอกเห็นหงอยู่เห็นจักหน่อยอยู่
นี่ เห็นบ่นี่ โอเคพี่น้อง very good ไปบังต่อไปครับผม บังต่อไปพอเป็นไซนะครับสลับกันครับผมมีสามบังพี่น้อง มาบาดนี้
ไปรุ่น
ไปรุ่นกันครับผม
ไปเบิ่งผมอ้อมไปเบิ่งเฮาเพราะว่า
บังต่อไปไปทางคุณครับผม
เพราะมันผ่านบ่ได้แล้วน้ำเข้ามาแล้ว
ทางนั่งขามไม่ได้พี่น้องไปนี่ขามไปนี่ไม่ได้แล้วเนาะครับเนาะน้ำท่วมครับผมฝนตกแห้งแล้วครับผม
ใส่ ใส่บวกก็ใส่ ใส่บวก
ในกล้องอาจสิแบบ อาจสิเห็นชัดจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ามันปรับแสงครับผมแต่ว่า บ่ได้อยู่ในกล้องในมืดเลยเด้อพี่น้อง
เออสิบ่เห็นห่วงยางล่ะ
คล้ายแบบว่า ท้องบรรยากาศนี่คล้ายๆแบบว่าเพิ่งตีหาพี่น้องตีหาเพราะพุ่มพูนี่ครับพอเห็นลายมือนี่แหละครับผมย่างอยู่ตอนนี้แต่ในกล้องอาจจะชัดแจ๋วเนาะครับเนาะเพราะว่ามันปรับแสงเนาะครับเนาะพี่น้อง
นะเดี๋ยวเอานี่แล้วนี่ อะไรที่มันเอาห่างไม่
โอ้กินบังโคตรแห้งพี่น้อง
สุดยอด
กินตุตุพี่น้อง
อืมนี่หมอ
ใส่นี่เลยพี่น้องบ้างต่อไป
อืม
อันนี้ต้นเอียงนี่มันคือไต
ต้นไข่นุน
ต้นขมิ้น
ต้นไข่นุน
ต้นไข่นุ่น
นี่ละเขาเอิ้นต้นไข่นุน
ต้นไข่นุ่นพี่น้อง
โอ้เหมาะคักเลยครับนี่นะ
นี่เนาะครับเนาะให้พอเป็นไซเนาะครับเนาะ บังนี่พอเป็นไซครับผมบังสุดท้าย มีอยู่สามบังเฮ็ดสามบังเนาะครับเนาะ
ตั้งเหมาะเลยครับ
นี่พี่น้อง ประมาณนี้ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผมทางบ้านครับผม ผู้ใดอยู่กรุงเทพก็บ่ได้เห็นบรรยากาศจังซี่แล้วครับเนาะก็มาเบิ่งคลิปผมได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่กรุงเทพบ่ได้กลับบ้านผม ไปทำงานทำการเนาะครับผมอยู่กรุงเทพ บ่ได้คอยอยู่แบบบรรยากาศบ้านๆนอกๆจังซี่เนาะครับเนาะมีแต่ตึกครับผม <laughs> ไร่นาห้วยบ่มีเนาะครับเนาะ อยู่ในเมือง ก็สิคิดฮอดบ้านก็ นี่แหละครับผมคลิปผมฝากไว้ครับผมนี่ บรรยากาศครับผมเหมือนบ้านผู้ใดคิดฮอดก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ
บ่ลงนะไปหาดินทับอยู่
นานมาแล้วสิได้หาดินทับ
แต่ท่าน
มันบ่ลงพี่น้อง มันเงือง
เอายากครับ
หาดินทับจักหน่อย นี่บ่ลงอยู่บ่ บ่ลงกะ
หาดินทับเอาว่ายาก
หาดินทับเอาพี่น้อง พี่น้อง หมักบัวเด้พี่น้อง หมักบัวเด้พี่น้อง โอ้ภาพเริ่มแตกแล้วพี่น้องครับเขาแล้วครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่ไฟฉายเพิ่มเพิ่มเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้เห็น ภาพแบบชัดแจ๋วครับ นี่ก็สีค่ำแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มบ่เห็นทางเลยพกไฟมานำครับผม นี่ครับผมพี่น้องมัวบัวหมากเนาะครับเนาะนี่เนาะ ก็เอื้อนนี่ครับปลาบัวหมากครับผมนี่ เป็นปลาบัวหมากเนาะครับเนาะ นี่พอเป็นใส่นี่ครับเนาะ นี่ครับ บัวหมากครับผม แซ่บเลยพี่น้องนี่ บัวหมากหวานครับผม ได้หรือเปล่า
บ่มีดิน เดี๋ยวหาดินกันเดี๋ยว
มีดิน เห็นปะเอานี่
มันบ่ลงเลยคือเบาแท้
เอาปะ นี่ปะ เอาดินไปตันทับปันปากมันนะครับเนาะพี่น้องปากมันบ่ลงครับผม พี่น้อง พามาเบิ่งนี่ ก็พกไฟมานำแล้วครับเนาะเตรียมการไว้แล้วครับผม <laughs> มืดแล้วครับผม เขาเรียกว่าบั้งปลาไหลครับผม
โอเค อ่ะ เงินมาลุ้นกันครับเงินเศร้า ได้ลุ้นแน่นอน
โอเคนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ที่อยู่
กามืออื่นแล้วครับผมมาลุ้นกันครับผมว่าสิเป็นยังไงนะครับเนาะ
มืดพอดีพอดีพุ่น
มือพอดีพี่น้องนะครับนี่นี่คันว่ามีไฟเนาะครับเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับผมตอนนี้กล้องก็เริ่มมืดแล้วครับผมถ้าบ่แม่นได้กล้องสิไปไหนเนาะครับเนาะ
ตะเวน
<laughs> นี่นี่ก็เอาไฟมาครับผมก็แจ้งสว่างท่านี้แหละครับผม
อ่ะ มามืดมาค่ำเด้เฮ็ดจังได
คำพอดีครับผมพี่น้องครับ ไว้ถัดรุ่นกันมืออื่นเนาะครับเนาะว่าสิถือบ่ถือครับผม
ซ่าๆได้ผ้าเล่นน้ำขึ้นว่า
<laughs> มาใส่ยังสิแหละครับมันสิได้หลายครับผมสิมาครับผมพี่น้องไปพอกันมืออื่นนะครับเนาะไปครับผม let's go โอเคครับน้องพี่น้องเนาะก็ฮอดเวลายามแล้วครับผมฮอด เวลายามเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นเวลาช่วง เท่าไหร่ล่ะ ก็สิประมาณแปดโมงเนี่ยครับมาสวยในจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งครับผมมันท้องฟ้ายังครึ้มอยู่ครับพี่น้อง ฝนตกแห้งครับก็บ่ฮู้ว่ามันสิท่วมบั้งบ่เนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกแห้งคักกันมื้อคืนนี่ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมตกแห้งเติบนึงอยู่ครับเดี๋ยวไปยามกันนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะไปลุ้นกันครับผมไปครับผม
ยามยาม
นี่ครับบังแรกว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะลุ้นกันครับผม
<coughs> ลุ้นกันลุ้นกัน เวลาแล้ว โอ้ยยังไงนะ
จักสิถือบ่ถือพี่น้อง
เป็นไงเป็นไง
ถือบ่
เอาน้ำออกแล้ว ปุ่มขึ้นยังได้หลายอยู่
บ่ถือพี่น้อง <laughs> บ่ถือครับบังแรกเนาะครับเนาะพอกันบังที่สองครับผมไปครับ โอเคนะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบังที่สองผมยามครับผม
ไป บังสองกัน
น้ำขึ้นพี่น้องว้าววันบ่ได้ขึ้นฮอดพี่เลยครับผมฝนตกแห้งพี่น้อง
ขึ้นแล้วนี่น้ำ
น้ำขึ้นนี่ครับผม
ฝนตกมันขึ้นตกแห้งนี่ขึ้นนี่ฝน
ตกมาขึ้น
ลมก็ลม
น้ำขึ้นครับผม
ไปไกลๆมึงดูเป็นไง
คือบ่เนาะพี่น้องบางที่สองก็ได้ ฝนตกพี่น้องจักมันสิเข้าบ่เข้าเนาะครับเนาะผมก็บ่ฮู้คือกันครับ
<laughs>
อาจจะเป็นน้ำฝนตกก็ได้พี่น้อง บ่แน่ครับผม
ฝนตกแห้งเด้เมื่อคืนนี่
ฝนตกแห้งพี่น้องอาจมันสิบ่เข้าก็ได้ครับผมมันฝนตกแล้วครับเนาะ ไปพอกันบังต่อไปครับพี่น้องไปครับผม ไปบังสุดท้ายแล้วครับผม มาลุ้นกันว่าเป็นจั่งใดแล้วครับพี่น้อง
เอ๊ะบัง
บังสุดท้ายพี่น้อง
บ่บัง
น่าจะเป็นน้ำฝนตกพอแล้วครับผม ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะผู้ใดฮู้ก็ คอมเมนต์ได้นะครับเนาะว่ามันเกี่ยวกันบ่ครับ กับฝนตกกับการที่มันเข้าบ่เข้านะครับเนาะ มาลุ้นบังสุดท้ายกันครับผมสิเป็นจั่งใด สิเข้าบ่
เป็นไงเด้
มีแต่เงียบบ่พี่น้อง
เป็นไงนี่
มีแต่เงียบแล้วนะเสียงเบิ่งเสียงกระจัก มีแต่เงียพี่น้อง <laughs> มีแต่เงียพี่น้อง นั่นแหละครับก็ประมาณนั้นแหละครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่เข้าครับผมบ่ถือครับผมพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแรงครับผมผมก็บ่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวเนาะครับเนาะ ผู้ใดรู้ก็ คอมเมนต์บอกผมได้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ พี่น้องเพราะว่าบ่เข้าครับผม เบิ่งครับฟ้ายังครึ้มอยู่พี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็แห้วคือเก่าครับผม เป็นน่าจะเป็นเพราะ
แห้ว
ฝนตกน้ำแหละครับ ผมผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะฝนตกแห้งอันเมื่อคืนนี่ครับผม
แห้วแห้ว
แต่ว่าถ้าไปใส่แบบฝนบ่ตกก็สิเข้าอยู่ครับผม แต่ว่าอันนี้มันฝนตกนะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวบ่เกี่ยวครับผม กลับไปพ้อกัน อี พี หน้าแล้วครับเนาะไปลุ้นกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ก็ไปลุ้นกันว่าสิเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ อี พี ต่อไปนะครับเนาะ อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ